บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ตื่นเช้ามานี่อากาศเย็นสดชื่นค่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติชีวิตก็มีความสุขละ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ยายตุ๋งมารดน้ำต้นไม้จ้ะรดถั่วลันเตาที่ปลูกไว้ เริ่มจะงอกแล้วปลูกได้2 มื้อเริ่มจะมีเนื้อไอ้ถั่วลันเตาเริ่มจะแตกหน่อขึ้นมาแล้วจ้ะ ปลูกให้ทันหน้าหนาวเพราะว่าเนี่ยเริ่มจะหนาวละแถวบ้านเฮาน่ะแถวบ้านยายตุ๋งเริ่มจะหนาวละ แล้วปลูกให้ทัน แต่ก็จะปลูกหลายอย่างอยู่จ้ะนี่เก็บผักบุ้งมางามๆเดี๋ยวเนี่ยอุ้ยตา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 ย ผักบุ้งยอดอวบๆเอาไปกินก็ตำส้มส้มตำตำมะฮุ่ง <laughs> แต่น้ำลึกๆเลยยายตุ๋งตกขี้ตมเลยตกน้ำเลยเนี่ย ตกขี้ตมเลยเนี่ย รดน้ำนิดนึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลื่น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  ตอนนี้ก็อากาศดีดีจ้าช่วง
พอเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเฮาก็สิเริ่มปลูกผักไว้กินเองค่ะทุกคน อันนี้คือแปลงถั่วลันเตาจ้ะ ฝนบ่ตกหลายมื้อเฮาก็ต้องเอาน้ำมารดเอาเอง เพราะว่าหน้าหนาวนี่จะบ่มีฝนตกมาเลยเนี่ยจ้ะ เฮาก็ต้องใช้วิธีรดน้ำเอา หรือว่าเอาน้ำขึ้น ยายตุ๋งจะเป็นคนที่ว่ามักปลูกผักเอาไว้กินเองค่ะทุกคน อันใดที่ซื้อบ่ซื้อค่ะบ่ต้องซื้อ สิปลูกไว้กินเองทั้งนั้นเลย ช่วงหน้าหนาวนี่ผักมันจะงามจ้ะ ทุเรียนก็ปลูกได้ทุกคนเนี่ยกำลังงาม มีทุเรียนมีมะยงชิดปลูกไว้ มันก็สิแล้งๆแหน่จักหน่อยก็ต้องรดน้ำให้มัน ทุเรียน 2-3 ต้นมุมนี้กำลังงามจ้ะทุกคน ปลูกไว้ประมาณสัก2 ปีได้ละมั้งจ้ะเนี่ย กำลังแตกยอดแตกยังออกมาเขียวจ้ะ ว่างๆก็ต้องมารดน้ำให้เขา
ทุเรียนงามว่าจ้ะนี่ทุเรียนอนาคตจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ ช่วงนี้ฝนบ่ตกก็ต้องรดน้ำเองจ้ะ กำลังงามงามเนี่ย ทุเรียนงามๆเลย
น้อยนาหรือบักเขียบก็ปลูกไว้ได้จ้ะทุกคนนี่ไงต้นหนึ่ง <laughs> ก็ต้องรดน้ำมันได้จักหน่อย
น้อยนาก็มีนะคะทุกคนในน้อยนา
เงาะก็มีแล้วจ้ะ ปลูกหลายอย่าง
น้อยนาเยอะเลย พอฝนตกก็เริ่มแห้งแล้ว
ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรือนยายตุ๋งในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ